วัสดีค่ะ เกษตรอีสานบ้านเฮามาแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้สิมาเบิ่ง จับจิ้งหรีดบ่อใหญ่นะคะนี่ นี่ค่ะพี่น้อง หลายบ่คะ ทองดำทองแดงนะคะเนี่ย มื้อนี้คาดว่าสองบ่อนี่อาจจะได้ถึง 60 กิโลค่ะ พนักงานจับมาจับ จะมีวิธีจับจิ้งหรีดด้วยนะคะเนี่ย ง่ายๆค่ะ ไม้แขวนผ้ากับถุง นี่ค่ะ เราจะเฮ็ดแบบนี้นะคะ เราจะบ่เคาะลง เราจะบ่เคาะแผงไข่ลงกะละมังเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีขี้ฝุ่นหลายอะค่ะ ขี้จิ้งหรีดที่มันค้างอยู่ในแผงไข่นะคะ มันจะลงอันนั้น มันจะได้ล้างหลายน้ำนะคะ ก็เลยเอาแบบให้เขาไต่ขึ้นข้างๆก่อน แล้วค่อยจับนะคะ ให้เขาไต่ขึ้นข้างๆก่อน แล้วเราจั่งมาจับ จั่งจะบ่มีเศษฝุ่นเศษหยังนะคะนี่ บางคนเพิ่นจับเพิ่นก็เคาะลงกะละมังเลยนะคะ มันจะล้าง ทำความสะอาดยากค่ะ นี่ค่ะวิธีจับ เวลาเราจับขึ้นไปมันก็จะไต่ขึ้นมาจั่งซี้นะคะ แล้วเราก็จะจับไปทีละข้างละข้างจั่งซี้นะคะ ลองไข่เมื่อคืนนี้ค่ะ ลองเอาไข่เมื่อคืนนี้ บ่อหนึ่งเราก็ใส่ประมาณสามขันนะคะเนี่ย บ่อใหญ่ใส่ประมาณสามขัน ก็จะออกมาได้ประมาณส่ำนี้ล่ะค่ะ มันก็แล้วแต่เราลองได้หลายบ่ หรือลองหลายหรือลองบ่หลายนะคะ มันก็จะสูงขึ้นมาทีเดียวนะคะ หนักเหรอพี่ นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิได้ไปต้มต่อนะคะ ไปเก็บซอยกันแล้วก็ไปต้มต่อ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดถูกใจให้เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ